สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้ความสุขบ้านป่าคลิปนี้นะคะ จะพาไปเดินเล่นกันค่ะ บรรยากาศในช่วงซัมเมอร์ของบ้านป่า ฝนตกทุกวันเลย แล้วก็วันนี้อากาศที่บ้านอยู่ที่ สิบสาม องศานะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ สิบสาม องศา ก็เลยใส่รองเท้าบูทนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่แฉะเท้าเนาะ แล้วก็และด้านหลังนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกอึนะคะ กลิ่นโชยมาเลยค่ะ ตามหลัง อุดจมูกไม่ทันเลยค่ะ กลิ่นอึค่ะ ก็คือเขาก็จะไปใส่ปุ๋ยนั่นเองว่าง่ายๆนะคะ วันนี้ถือได้ว่าลมแรงนะคะ ก็เลยพาชมบรรยากาศสองข้างทาง สังเกตได้ว่าเขียวชอุ่มมากเลยค่ะ และก็ถือได้ว่าช่วงนี้ปิดเทอมอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ บ้านป่าก็อยู่บ้านนะคะ พักผ่อนพักสมองค่ะ พักจากการเรียนนะคะ เพราะว่าเรียนหนักมากสำหรับบ้านป่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ค่ะอยู่บ้าน แล้วก็ทำอาหารที่ชอบ และก็ไปช้อปปิ้งกับจ่ายตลาดนะคะ ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เด็กๆที่บ้านค่ะ โดยส่วนตัวบ้านป่าเองเป็นคนอยู่ติดบ้านมากเลยนะคะ เพราะว่ามันผ่อนคลายมันชิลๆจริงๆค่ะ แล้วก็เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ มีทั้งกระรอก มีทั้งนก แล้วก็น้องกวาง แล้วก็กระต่าย มีเยอะค่ะ ขาดอย่างเดียวที่ยังไม่เห็นนะ ก็คือน้องหมีค่ะ บ้านป่าอยากเห็นนะว่าเขาเป็นยังไง แต่ว่าค่อนข้างจะอันตรายค่ะ นี่และนี่ก็คือกอดอกไม้นะคะ ดอกไม้นี่สวยมาก แต่ว่าเขาค่อนข้างจะเซนซิทีฟสักนิดนึง เวลาฝนตกลงมาเนี่ย น้องพับเลยค่ะ น้องพับหักลงมาเลย กองอยู่กับต้นหญ้าเลยค่ะ แล้วก็ถ้าวันไหนแดดดีนะคะ บ้านป่าก็จะมานั่งอาบแดดตรงระเบียงนี้เองค่ะ ซึ่งเราก็จะมองเห็นเด็กๆนะคะ แล้วก็กวางด้วยค่ะ นี่ไงคะดอกไม้น้องเขาล้มเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวบ้านป่าค่อยมาเด็ดๆตรงนี้ออก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าโรบอทตัดหญ้าจะเข้าไปไม่ถึงนะคะ นี่ค่ะ อย่ายืนนานนะคะ แมลงเยอะมากค่ะ ตรงไหนมีดอกไม้ตรงนั้นมีแมลงนะ นี่ไง
ซื้อมาเพิ่ม
อันนะคะ ก็จะมีผักอยู่สี่ชนิดนะ สะระแหน่ ต้นหอม แล้วก็อีกสองอย่างเนี่ยจะเป็นชื่อของภาษาอังกฤษ ซึ่งจำไม่ได้น้องชื่ออะไร เห็นไหมมะเขือเทศตุยแล้ว นี่ขนาดยังไม่ได้เอาลงดินนะคะ บ้านป่าก็พยายามรดน้ำนะ ใส่ปุ๋ยแต่น้องตุยแล้วอะ เป็นคนที่ปลูกอะไรไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอตัวไปรดน้ำต่อก่อนนะ ท้ายคลิปมีรองเท้าบูทให้ดูนะคะ นี่คือซื้อเอาไว้ปีที่แล้วและเพิ่งมาใส่ปีนี้นะ เฮ้โด บ๊ายบาย